ตอนที่แปดสอง ตึง คำใบ้ต่อไปที่พระบุปผาสีชาติทิ้งเอาไว้จะต้องอยู่ใจกลางป่าหินนี้แน่ เจี๊ยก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  หินในตาหยก ห้องลับที่สอง กูหยกขาวตัวใหม่ เหมือนกับกูกายาหยก พวกมันกินหินหยกเป็นอาหาร ฉันมีหินวิญญาณเหลืออยู่อีกสองถุงครึ่ง คงได้เวลาไปที่ห้องโถงภารกิจภายใน เพื่อรับภารกิจมรดกแล้วล่ะ ฉันเพิ่งพากูกายาหยกเมื่อไม่กี่วันก่อน เพราะมันทนต่อการโจมตีของผึ้งเพื่อใช้ในการทำการภารกิจเก็บสุราผึ้ง อะ ของเล่นของหนู ครับ ขอโทษนะขอโทษได้โปรดให้อภัยเราด้วยเถอะ ผู้เชี่ยวชาญกู หยุดร้องนะ เป็นตัวสร้างปัญหาแท้ๆ มับ เรื่องเล็กน้อย ฉันไม่อะไรหรอก ไม่ต้องกลัวนะ ไม่เป็นอะไรแล้ว ขอบคุณที่เมตตาเรา ขอบคุณครับ ในวันนี้ฉันใส่ชุดผู้เชี่ยวชาญกู หลังจากที่ไม่ได้ใส่มานานหลายปี เพื่อจะขู่ฟางหยวน ฉันต้องทำให้เขายอมแพ้เรื่องมรดกให้ได้ ไม่ว่ายังไงก็เถอะตามที อะไรกัน เขาก้าวเข้าขั้นที่สองแล้วเหรือเนี่ย เป็นแค่ผู้มีความสามารถระดับสามแท้ๆ แต่กลับก้าวเข้าเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับสอง ได้ตอนอายุสิบหกที่เขาทำแบบนี้ได้ก็เพราะมีหนอนสุราสินะ แต่มันมีประโยชน์หรอกนะ เมื่อเขาขึ้นเป็นผู้ผู้เชี่ยวชาญกูระดับสองแล้วนะ ฮึม ไอเด็กคนนี้มันใจเย็นเกินไปแล้ว เขาคิดว่าตัวเองจะเอาชนะฉันได้หรือไง ฟางหยวนมาคุยกันหน่อยสิ เรื่องอะไรล่ะ รู้ใช่ไหมว่าฉันน่ะต่างจากนาย ฉันเป็นผู้เชี่ยวชาญกูตั้งแต่อายุสิบห้า ในตอนนั้นมันเป็นตอนที่ฉันกำลังสู้กับฝูงหมาป่า มีนักเรียนหลายคนอยู่ที่นั่นด้วย ฉันเป็นผู้มีความสามารถระดับสอง และเป็นผู้เชี่ยวชาญกูขั้นที่สอง ระดับเริ่มต้นตอนอายุสิบหกปี ตอนนั้นฉันคิดว่าตัวเองคงจะเป็นผู้เชี่ยวชาญกูระดับสามได้ตอนอายุยี่สิบ ฉันดีขึ้นหลังจากที่อายุสามสิบและลาออกจากตอนอายุสี่สิบห้าในฐานะผู้เชี่ยวชาญกูระดับสอง ผู้เชี่ยวชาญกูหลายร้อยคนรวมถึงผู้อาวุโสขอร้องให้ฉันรักษาการอยู่หลายครั้ง ถึงแบบนั้น ฉันที่เป็นผู้เชี่ยวชาญกูระดับสองขั้นสูงสุดก็รู้สึกว่าตัวเองประสบความสำเร็จที่สุดแล้ว ฟางหยวน นายก็เหมือนกับฉันเมื่อก่อน นายเชื่อว่านายจะสามารถทำทุกอย่างด้วยตัวเองได้ แต่บางครั้งชีวิตของเราก็ต้องก้มหัวให้คนอื่น และถอยหลังไปบ้าง นายทำภารกิจไม่สำเร็จหรอก ยอมแพ้ซะเถอะ ฟางหยวน ถ้านายยอมแพ้เรื่องมรดกของตระกูล นายก็จะได้มิตรภาพและนายก็ยังได้เส้นสายของฉันได้ด้วย ลุงคงไม่ค่อยได้ใส่ชุดนั้นบ่อยใช่ไหมครับ เสื้อผ้าของผู้เชี่ยวชาญกูจะต้องไม่เรียบร้อยและสะอาดเช่นนั้น มันจะต้องเต็มไปด้วยเลือด หยาดเหงื่อและฝุ่น นั่นถึงจะสมเป็นชุดของผู้เชี่ยวชาญกู ลุงครับ ลุงน่ะแก่แล้ว หลายปีมานี้ ลุงใช้ชีวิตสุขสบาย และยังมีจิตใจที่ทุจริตอีก ลุงคิดว่ามีอะไรอยู่ข้างในนี้เหรอครับ แก เอาสุราผึ้งของพวกนั้นมาจากไหน นายทำภารกิจได้ด้วยตัวเองเนี่ยนะ ไม่มีทางเป็นไปได้ นายไม่มีกูสายป้องกันเลยสักตัวนี่ ลุงครับ ลุงเป็นคนที่น่าสงสารนะ ลุงน่ะยึดติดกับกฎระเบียบมากเกินไป ถุงนี่มันอยู่ใจกลาง เอ๊ะ มันอยู่ไกลจากลุงไม่กี่นิ้วแท้ๆ แต่ลุงกลับไม่มีความกล้าที่จะมาขโมยมันไปใช่ไหมล่ะครับ ฉันให้วิญญาณนายหนึ่งพันก้อน ไม่สิสองพัน ไม่ไม่สองพันห้าร้อยก้อนเลยเป็นไง ฟางหยวน ฟางหยวน ถึงเขาจะแก่แล้ว แต่แผลในใจตอนที่เขาอายุยี่สิบก็ยังคงอยู่กลับกัน ไฟในใจของเขานั้นดับมอดไปหมดแล้ว ตอนที่แปดสิบสาม พี่ตง พี่ตงตู ฉันทำอะไรไม่ได้อีกแล้วละ ผลลัพธ์ของมันออกมา นี่คือรายชื่อของคลังที่เก็บมรดกเอาไว้ อย่าทำให้ผมต้องพัวพันกับเรื่องยุ่งยากต่อไปเลย ไม่มีทางอื่นแล้วเหรอ นายจะต้องทำแบบนี้ ไม่ได้นะ มรดกทั้งหมดนั้นเป็นของเรา คุณคะ พูดอะไรสักอย่างสิ ถ้าไม่มีทรัพย์สินพวกนั้น เราก็จะเหลืออะไรอีกล่ะ โอปากซะ นั่นเป็นกฎของตระกูลนะ คิดว่าถ้าไม่อยากคืน ก็จะไม่คืนได้ง่ายๆกันเหรอ โง่เขลาสิ้นดี ส่งคืนงั้นเหรอ ของพวกนี้ฉันจะส่งคืนให้หมดเลย มันก็เรื่องใหญ่อยู่หรอก แต่ว่า ฉันหยุดห้องโถงภารกิจภายในไม่ได้ แต่ฉันสามารถทำข้อตกลงกับนายได้นี่ อย่าคิดว่าทุกอย่างจะเป็นอย่างที่นายต้องการหน่อยแก มาคิดคิดดูแล้ว มรดกที่ได้ก็เยอะใช่เล่น ที่ดินกว่าสิบหมู่ ค่ารับใช้อีกแปดคน อาคารสามหลัง โรงเตี๊ยมเหล้า ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมลุงที่พยายามขัดขวางฉันขนาดนั้น ด้วยทรัพย์สินพวกนี้ไม่ใช่แค่เลี้ยงดูกูเจ็ดตัวได้หรอก ฉันจะเลี้ยงอีกสองเท่าก็ยังไหว แต่มีเรื่องหนึ่งที่สำคัญกว่ามรดกพวกนี้ เรื่องกลุ่มพฤกษานี่ต่างหาก หลังจากที่ฉันสกัด แล้วมันก็กลายเป็นโสมเก้าชีวิต ใบของมันก็แตกออกเป็นใบไม้แห่งชีวิต มันเป็นกูระดับสองที่มีผลในการรักษา การหลอมรวม พลังภายในไปในกู่พฤกษาจะทำให้ฉัน จะทำให้ใบของมันโตเร็วขึ้น หมายความว่าโสมเก้าชีวิตนี้เป็นเหมือนคุ้มทองชัดๆ นี่คือมรดกที่สำคัญที่สุดจากมรดกทั้งหมด ยังอีกนานกว่าจะถึงฤดูใบไม้ผลิ แต่ว่าฤดูของฉันน่ะได้มาถึงแล้ว นี่คือโรงเตี๊ยมเหล้าของฉันสินะ เชิญนั่งเลยครับนายน้อย ถ้าไม่ติดว่าเล็กไปหน่อย มันก็ไม่เลวเลยนะครับ ว่าแต่คุณคือเจ้าของงั้นเหรอครับ ผมจะไปเอาชามาให้นะครับ ใช่แล้วไปเอาสมุดบัญชีมา ทำไมตรงนี้ เงินถึงหายไปล่ะ นายน้อย ลุงของท่านเบิกเงินไปหมดแล้ว พวกเราไม่กล้าขัดขืนเขาเลย ได้เงินไป นายน้อย เมตตาด้วยเถอะครับ เรื่องในอดีตฉันไม่ยุ่งหรอกนะ ลืมมันไปซะเถอะ ค่าจ้างของนาย มันถูกมากจากนี้ไปค่าจ้างของเบจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบ ส่วน และเถ้าแก่ดูแลร้านจะเพิ่มขึ้น สี่สิบ ส่วน ยิ่งทำงานดีพวกนายก็จะได้ส่วนแบ่งมากขึ้น นายน้อยขอบคุณสำหรับความเมตตา นายน้อยเป็นผู้มีบุญคุณกับเรา พวกเราเหมือนได้ชีวิตใหม่ พวกเราจะไม่ลืมเลยครับ นายน้อยพวกผมจะตั้งใจทำงานครับ ใช้ความเมตตาก็เป็นวิธีการควบคุมพวกข้ารับใช้อีกแบบหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นโลกไหน แต่วิธีนี้มันใช้กับพวกดื้อด้านไม่ได้หรอกนะ การใช้ความแข็งแกร่งต่างหากถึงจะเป็นวิธีการควบคุมคนอย่างแท้จริง อาคารสามหลังนี้ ป้ากับลุงปล่อยเช่าไปหมดแล้ว ยังไงซะค่าเช่าก็ไม่เท่ากับรายได้ที่โรงเตี๊ยมเหล้า แต่ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นักหรอก ตั้งแต่มาเกิดใหม่ ฉันก็ต้องใช้ชีวิตเหมือนกับวัชพืชไร้ค่า แต่ตอนนี้ ทรัพย์สินของตระกูลเหล่านี้ทำให้ฉันมีรากฐานที่มั่นคง มีจุดยืน ต่อไปก็ได้เวลาขุดมรดกของพระบุปผาสีชาติ และบ่มเพาะให้เป็นผู้เชี่ยวชาญกูระดับสามก่อน จะออกไปท่องเที่ยวในโลกกว้าง พี่ ลงมาหน่อยสิ ผมมีเรื่องจะคุยด้วย หืม แล้วผู้มีความสามารถระดับหนึ่ง อย่างเขาล่ะ เขาก็แค่ถูกใช้เป็นเครื่องมือในการแย่งมรดกของตระกูลเท่านั้นล่ะนะ น่าสงสารจริงๆ ที่พี่ทำมันเกินไปแล้วนะ ผมไม่คิดเลยว่าพี่จะเป็นคนแบบนี้ อ๋อเหรอ ฉันเป็นคนแบบไหนกันล่ะ หลังจากที่พ่อแม่ของเราตายไป คนที่รับเลี้ยงเรามาก็คือลุงกับป้า ผมไม่คิดเลยว่าพี่จะลืมบุญคุณคนแล้ว ก็หันมาแก้แค้นกันแบบนี้ แปลกตรงไหนล่ะ มรดกพวกนี้มันเป็นของฉันมาตั้งแต่ต้นแล้ว อย่างนี้มันเรียกว่าแก้แค้นตรงไหนกัน มรดกพวกนี้เป็นของพ่อกับแม่ของเรา พวกเราควรจะแบ่งให้ลุงกับป้าบ้างสิ ถึงจะถูก ค่ารับใช้ครึ่งหนึ่งที่บ้านถูกตัดทอนออกไปแล้ว เพราะลุงกับป้าจ่ายเงินไม่ไหว ทำไมพี่ถึงได้ใจดำขนาดนี้ ด้วยกำไรแต่ละเดือนที่ได้จากการขายเหล้าก็เพียงพอที่จะจ้างค่ารับใช้เหล่านั้นได้ ดูเหมือนพวกเขาอยากจะแกล้งทำตัวเป็นจนแล้วก็ให้ฟางเจิงออกมาแก้ไขปัญหาแบบนี้สินะ น้องชายที่น่ารักของฉัน นายยอมรับว่าพวกเขาเป็นพ่อแม่ไปแล้วนี่นา นายก็เลยไม่มีสิทธิ์โดยชอบธรรมที่จะมารับมรดกพวกนี้ ผมรู้ ผมเลยมาที่นี่ไงล่ะ ผมมาเพื่อจะสู้กับพี่ พวกเราจะตัดสินกันในลานประลอง ถ้าผมชนะพี่ต้องคืนมรดกทั้งหมดมาให้เขาซะ ดูเหมือนว่าก่อนหน้านี้ ลุงกับป้าจะสั่งนายให้มาทำแบบนี้สินะ เฮ้อ ยังไงซะ คนแพ้มันก็แพ้อยู่วันยังค่ำ นายคิดว่าจะชนะฉันได้หรือไง อืม เหือ วันนี้มันไม่เหมือนกับแต่ก่อนอีกแล้วพี่ ตอนที่ แปดสิบสี่ คราวนี้นะ ผมสกัดกูอาภรณ์จันทราระดับสองสำเร็จแล้ว พี่จะทำลายเกราะป้องกันของผมเหมือนคราวก่อนไม่ได้แล้ว งั้นนี่ก็เป็นกูอาภรณ์จันทราสินะ โง่หรือเปล่าที่เผยเผยตายแบบนี้ กูอาภรณ์จันทราเป็นกูระดับสองที่มีคุณสมบัติในการป้องกัน จริงๆแล้วพลังป้องกันของมันต่ำกว่ากูหยกขาว แต่มันสามารถช่วยป้องกันผู้อื่นที่เหมาะกับการต่อสู้แบบกลุ่มเป็นอย่างมาก คิดว่าฉันไม่นึกถึงเรื่องนั้นหรือไง น้องชายตัวน้อยของฉันแน่นอน นายจะต้องท้าฉันสู้ก็ได้ แต่นายต้องไปขออนุญาตหัวหน้ากลุ่มก่อนจริงไหม นายควรจะกลับไปถามหัวหน้าของนาย กูเว่ยชิง ชูก่อนนะ ฉันจะรอนายอยู่ที่ประตูโรงเตี๊ยมฝั่งตะวันออก พี่ ผมจะไปเดี๋ยวนี้แหละ แต่บอกไว้ก่อนเลยนะ เล่ห์เหลี่ยมของพี่มันใช้กับผมไม่ได้ผลหรอกนะ โรงเตี๊ยมเหล้า นั่งลงก่อนสิ ฟางเจิง ไปเดินเล่นก่อนไป ฉันมีอะไรจะคุยกับพี่นายสักหน่อย ครับ กุยเว่ชิงฉู ฉันรู้เรื่องของนายมาบ้างแล้ว ฟางหยวน นายเป็นคนที่น่าสนใจ และเป็นคนที่ฉลาดมากนะ ฉันจะพูดกับนายตรงๆเลยแล้วกัน ฉันอยากจะซื้อหนอนสุราของนาย นายจะขายมันเท่าไหร่งั้นเหรอ กุยเว่จิงฉูผู้นี้มีความสามารถ แต่น่าเสียดายนะ ปีหน้าตอนที่ฝูงหมาป่าบุกหมู่บ้าน ประตูเขตทางเหนือ เกือบจะแตกพ่ายด้วยคำสั่งของสมาชิกของตระกูลเขา เขาถูกส่งไปป้องกันและสกัดหมาป่าเหล่านั้น เขาฝืนบังคับตัวเองใช้กูระดับสามทั้งที่ตัวเองมีระดับการบ่มเพาะเพียงแค่สองเท่านั้น เขาสามารถปกป้องหมู่บ้านได้สำเร็จ แต่อย่างไรก็ตาม พื้นที่ทะเลวิญญาณของเขาถูกทำลาย สุดท้ายเขาก็ตายในที่สุด หนอนสุราน่ะสามารถสกัดได้เฉพาะผู้ที่มีพลังภายในระดับทองแดงสีเขียว แต่นายเป็นผู้เชี่ยวชาญกูระดับสอง แล้วหนอนสุราไม่มีประโยชน์กับนายอีกต่อไป นายจะเก็บมันไว้ทำไมล่ะ นายอยากจะหลอมรวมกูระดับสองสินะ กูดักแด้ขาวจากนั้นก็จะเป็นกูระดับสาม กูผีเสื้อหมอก หนอนสุรานั้นไม่มีประโยชน์กับนายแล้ว มันกินแล้วก็นอนเท่านั้น นายเลยจะหลอมรวมให้กลายเป็นผีเสื้อหนอนนั่นเหรอ แต่เขาไม่รู้ว่ามีวัตถุดิบลับอยู่ในการที่จะหลอมรวมหนอนสุรานี้ นั่นเป็นวิธีที่ดีที่สุดเลย อย่างแรกคือหลอมรวมหนอนสุราให้กลายเป็นระดับสอง หนอนสุราสี่ฤดู จากนั้นก็กลายเป็นระดับสาม หนอนสุราเจ็ดกลิ่นหอม เมื่อนั้นหนอนสุราก็จะยังคงสามารถ ยังคงความสามารถของการยกระดับพลังกาย พลังภายในไว้อยู่ การหลอมรวมนั้นต้องใช้กู่สองตัว เมื่อหลอมรวมแล้วจะมีเพียงความสามารถของกู่ตัวเดียว และแสดงผลออกมา แต่การยกระดับแบบที่กล่าวไปจะสามารถคงความสามารถของหนอนสุราเอาไว้ได้ อย่างไรก็ตาม ในการหลอมรวมหนอนสุราสี่ฤดูนั้นไม่ง่ายเลย ในการหลอมรวมจะทำจะต้องมีหนอนสุราระดับสอง สองตัวและสุราอีกสี่ตัว คุณคิดว่าฉันจะแพ้ในการต่อสู้งั้นเหรอ ฟางหยวน ถ้านายขายหนอนสุราให้ฉัน ฉันจะไม่ให้ฟางเจิงท้านายสู้ชิงมรดกอีก ฮ่าฮ่า ถ้าฉันจะต้องแพ้ มันก็แพ้นั่นแหละ ไม่จำเป็นต้องสู้เลยด้วยซ้ำ ฟางเจิง มีกู่อาภรณ์จันทราระดับสองนะ ไม่ใช่แค่ฉันจะแพ้อย่างเดียวนะ ฉันจะไม่ได้ถือครองมรดกของพ่อแม่ ฟางเจิงจะเอาไปทั้งหมด จากนั้นฉันก็จะนอนอยู่ข้างถนนและเป็นแค่ขอทานในหมู่บ้าน นี่นาย นี่คือการขู่ฟางเจิงจะได้รับการยกย่องให้เป็นหัวหน้าตระกูลใหญ่คนต่อไป ถ้ามีคนรู้ว่าเขารับคนอื่นเป็นพ่อแม่แทน และใช้พลังในการบ่มเพาะที่เหนือกว่าการกลั่นแกล้งพี่ชายและเอามรดกมาเป็นของตัวเอง แบบนี้มีแต่จะทำให้ชื่อเสียงของเขาเสื่อมเสีย แต่นายจะไม่ทำแบบนั้น ไม่งั้นนายจะไม่บ่มเพาะ นายจะบ่มเพาะต่อไม่ไปได้ยังไง นายจะยอมแพ้เรื่องมรดกงั้นเหรอ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไม ฉันถึงเชื่อว่าคุณจะยอมแพ้เรื่องขอซื้อหนอนสุรา และจะเกลี้ยกล่อมให้ฟางเจิงหยุดท้าฉันสู้ใช่ไหมล่ะ น่าสนใจนี่เอางั้นก็ได้ ฉันล้มเหลวในการสกัดกู่ประกายจันทรา โชคดีที่กูที่ตายไปไม่ใช่กูแสงจันทร์ กูแสงดาวน่ะหาง่าย ฉันซื้อมันมาใหม่ก็ได้ เมื่อกูตัวหนึ่งได้รับบาดเจ็บหนัก โอกาสที่จะหลอมรวมสำเร็จก็จะลดน้อยลงไปอีก ฉันจะรอให้พวกเงิน ให้พวกมันฟื้นตัวก่อนค่อยลองใหม่อีกครั้ง สามวันต่อมา สำเร็จแล้ว ฉันสกัดกูประกายจันทร์เป็นระดับสองได้แล้ว มันจะมีระบัง มันจะมีพลังเป็นสามเท่าของกูแสงจันทร์ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ร้อยปี ที่ผู้เชี่ยวชาญกูทั้งหลายล้มเหลว และเสียพลังไปสู่จุดเริ่มต้นนั้น ก็เพราะอัตราการล้มเหลวที่สูงอยู่เสมอ ทางเดียวที่จะประสบความสำเร็จในขณะที่ความล้มเหลวมีมากนั้น ก็คือพึ่งพากู่แห่งชีวิต และจักจั่นชุบ และจักจั่นชุนชิวก็คือกู่แห่งชีวิตของฉัน โรงเตี๊ยมเหล้าของฟางหยวน นี่คือวิญญาณทั้งหมดตรวจให้ดีล่ะ เจียงหยา นี่ใบไม้แห่งชีวิต หนึ่งสองสามเก้า ใบไม้แห่งชีวิต เก้าใบจริงๆด้วย กู่พฤกษามีคนต้องการมากนะ ทำไมนายไม่สร้างมันขึ้นมาเยอะๆล่ะ พวกเราจะได้มีเงินมากกว่านี้อีกนะ ไม่ละ ขีดจำกัดของฉันคือเก้าใบ แค่นี้ก็เสียเวลาบ่มเพาะไปมากแล้ว ก็จริงนะ นายมั่งคั่งอยู่แล้วนี่ไม่ต้องทำงานหนักก็ได้หรอกนะ ฉันจำเป็นจะต้องหลอมรวมหนอนสุรา ไม่ว่าจะยังไงก็ตามที ถ้าไม่มีหนอนสุรา สิ่งที่ฉันคิดทำมันก็จะช้าลงไปอีก แต่ถ้าสกัดหนอนสุราสี่ฤดู ฉันก็จะต้องรอขบวนสินค้ามาที่นี่อีกครั้ง ฉันจะต้องเสริมพลังให้กู่ของฉันก่อน ฉันยังต้องใช้กู่ที่ช่วยเพิ่มความเร็ว และกู่ที่ช่วยตรวจสอบ กู่ทั้งสองเป็นกู่สายสนับสนุน มันอาจจะเป็น ช่วยปิดจุดอ่อนและสนับสนุนการต่อสู้ของเขาได้ นายน้อย แย่แล้วมีคนสร้างปัญหาอีกแล้วครับท่าน